สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว เราจะมารีวิวหูฟังกัน มาดูกัน เราจะมาเปรียบเทียบ กันดีกว่าเหนียวแน่นมาก ไม่ต้องใช้คัตเตอร์ก็ได้ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย QCY T7 นะคะ นี่ตัวนี้แต่แนวเราจะมาเปรียบเทียบกันกับตัวนี้ก่อนหน้านี้ที่เราเคยรีวิวไปเนาะนี่ i12 อันนี้เป็น T7 นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งมาดูกันก็ดูดีอยู่นะช่างมันโอ้โห กล่องเขาแบบว่า ยอดเยี่ยม การห่อก็ดี ดีซะจนโอ้โห โง่อยู่ตั้งนานนะคะ นี่ โอ้ แพ็กเกจเขาใช้ย่อยมีคีมีฟองน้ำด้วย นี่ เปรียบเทียบกัน อ่านดูภายนอก เป็นไงคะชอบแพ็กเกจไหนเลือกเอา อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย348 บาท ว้าว นี่รูปทรงหูเป็นแบบนี้นะคะ จิ๊กลองดู เหมือนว่าเขาชาร์จแบตมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวลองต่อกับอันนี้ดูว่าต่อได้ไหม อันนี้เป็น i12 อ่ะ i12 ไม่ใช่ค่ะ ขออภัย ต้องเป็นตัวนี้เนาะ ตัวนี้ T7 ใช่ไหม เจอแล้ว เราลองดูนะ อู้ ต่อได้รวดเร็ว โอเคมากเลย ต่อง่ายนะคะ ถ้าเทียบกับตัว i12 ที่เคยซื้อมาก่อนหน้านี้ โอ้ โอเค เสียงถือว่า ตัวนี้ต่อง่ายกว่า ต่อง่ายกว่าตัวนู้น อยากให้ได้ฟังเสียงเหมือนกันเนาะ ว่าถือว่าดีระดับหนึ่ง ตัวนี้ ฟังแล้วเสียงจะขาดขาดหายหายนะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ แต่เหมือนกับว่า หาข้อแตกต่างได้แล้ว เหมือนตัวนี้จะต้องฟังคู่ ใช่ ใช่ คือตัวนี้ต้องฟังคู่ แยกฟังมันจะดับ มันจะแบบ ไม่เสียงจะไม่มา เดี๋ยวนะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อันนี้เดี๋ยวนะ มันน่าจะต้องฟังคู่ใช่ จริงๆแล้วอ่ะ มันน่าจะแยกกันคนละ จากที่ได้ทดลองฟังนะคะ ก็คือ มันสามารถแยกฟังกันได้ นี่สองหู พอเราจะ เอาออกมาหูหนึ่งใช่ไหมคะ มันก็จะตัดเพื่อหยุด มันเป็น เซ็นเซอร์ ดีอยู่เหมือนกันนะคะ เสียงจากที่ได้ฟังแล้ว โอเค เสียงใช้ได้ ก็ถือว่าราคานี้ โอเคอยู่ ใช้ได้ เสียง ฟังเพลง ก็ใสอยู่ ลองฟังดังๆแล้วมันก็ไม่แตก ถ้าเทียบกับอันนี้ อันนี้ ค่อนข้าง ก็ตามราคาค่ะ เนาะ i12 อันนี้ก็คือ T7 เนาะ ฟังแล้วโอเค อันนี้ตอนนี้ฟังข้างหนึ่งเนาะ เราจะกลับมาฟังอีกข้างหนึ่ง สองข้าง ก็คือ เสียงมัน เหมือนได้ฟังอยู่ ต่อหน้าเรานะคะ แต่จะลองฟังเพลงที่มันแบบ มันเก็บรายละเอียดได้หมดอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวหา เพลง ที่ ถือว่าเสียงเขาโอเคเลยนะคะ เทียบกับที่เคยไปฟังของที่แพงๆกว่านี้ ถือว่าใช้ได้อยู่ ไม่ฟังเพลงได้ ถ้าฟังพวก คุยบรรยายอะไรก็โอเค แต่ถ้าเกิดใคร ชอบฟังเพลง อันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้ฟังผีฟ้า เสียงเขา เก็บได้หมดอยู่นะ ลองฟังแบบดังๆ ถือว่าโอเคอยู่นะคะ ไม่แตก ได้ยินเสียงครบเกือบหมด แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ยที่ฟังเพลงมาจะแตก จากที่ได้ฟังกันมาแล้วนะคะ ก็คืออันนี้เปิดเสียงดังแค่ไหนก็ไม่แตก แต่ตัวนี้เสียงดัง เริ่มดังมันก็จะแตกๆ จะฟังแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยได้ไปทดลองไปใช้ข้างนอกแล้ว ก็ถือว่าก็พอฟังได้ แต่ก็ยังมีแตกๆเหมือนกัน แต่ตัวนี้เราเพิ่งจะซื้อมาได้มาร้อนๆก็แกะรีวิวเลย เอาไว้เดี๋ยวเราจะมีคลิปหน้านะคะ เป็นคลิป outdoor จะไปทดลองว่าตัวนี้ถ้าไปข้างนอกแล้วจะเป็นยังไงบ้าง แต่ตัวเนี้ย เราได้ทดลองไปที่ข้างนอกแล้วก็พอได้อยู่ เอาไว้คราวหน้าเราจะมารีวิวตัวนี้นะคะ เอาดอกัน ว่าสัญญาณจะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ